ผู้สื่อข่าวไปถามสีหมุนีบอกวันๆนี้อยู่ไม่ได้เต้นบัลเล่ต์ทำไรสีหมุนีก็บอกอ๋อ ดิฉันเหรอคะอุ้ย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 โทษค่ะอุ้ย โทษเอ่อถามว่าถามใหม่สิถามว่าอะไรครับ four the four the four the five อ๋อถามว่าอ่านหนังสืออะไรเพย์บอยค่ะจะอ่านเพย์เกิร์ลทำเหี้ยอะไรล่ะคะในนั้นมันมีผู้ชายไงอุ้ยกล้ามโตๆทั้งนั้นเลยแล้วท่านปกติท่านอยู่วังท่านใส่เสื้อผ้าอะไรก็นี่ท่านที่เห็นก็กางเกงรัดรูปไงขาสั้นตัดสเตอร์เลยแต่โชคดีนะโกนหมอยหมดแล้วมันก็ไม่แหลมมาไงแล้วท่านทำไมตรงๆมันใหญ่ขนาดเนี้ยอ๋อไม่ใช่ของหรอกแล้วคืออะไรแพมเพิร์ส ทำไมอ่ะก็วันนี้เมนจะมาไงเอ้าสีหมุนีมีเมนด้วยเมนมีค่ะอุ้ยมีครับเมนแดงๆเหมือนผู้หญิงนะเมนเหลืองๆทำไมอ่ะเพิ่งไปคว้านตูดมาเอ้าปกติชอบเข้าข้างหลังเหรอไม่ใช่เป็นริดสีดวงแล้วหมอไปคว้านไงครับพอคว้านเสร็จทีนี้หูรูดหายหมดเลยทีนี้แม่งอั้นขี้ไม่ได้นึกจะไหลมาก็ไหลตอนไหนก็ไหลตอนนั้นนะคะอุ้ยไหลตอนนั้นนะครับแล้วแม่เป็นไงแม่สบายดีไหมอ๋อหม่อมแม่เหรอหม่อมแม่ก็สบายดีนะแล้วทำอะไรวันๆทำอะไรนอนค่ะอุ้ยขายอุ้งเออไม่เป็นไรขาได้ขาได้ถือว่าธรรมชาติอุ้ยตายตายเพิ่งจะมีนักข่าวนี่ใจดีมากเลยอยู่ประเทศอะไรเหรอเราอ่ะเอออยู่สหรัฐอเมริกาอ๋อแล้วได้คุยกับพี่ทำมั้งมาแวะมาเนี่ยบอกคุยกันแล้วเขาให้มาถามนี่แหละว่าแม่สบายดีไหมแม่สบายดีแล้ววันๆนี่แม่ออกกำลังกายไหมแม่ไม่ค่อยออกหรอกทำไมอ่ะแม่ขี้เกียจทำไมขี้เกียจอ่ะแม่นอนอยู่บนเตียงไปทำอะไรบนเตียงอ่ะก็ลุกไม่ขึ้นไงเฮียแม่ขี้เกียจแม่นอนอยู่บนเตียงแม่ป่วยติดเตียงค่ะแล้วแม่กินอะไรเป็นอาหารอ๋อปกติกินหมาไงอุ้ยไม่ใช่เอ่อกินเก้งค่ะอืมแล้วแล้วแล้วเนื้อวัวอ๋อที่นี่เขาที่นี่เขาไม่เรียกวัวค่ะแล้วเรียกอะไรเขาเขาเรียกว่าเออเขาเรียกวัวขาเตี้ย ก็จะกินหมูก็เรียกวัวขาเตี้ยที่นี่ที่นี่ไม่กินเนื้อนะครับที่นี่ไว้เจ้าแม่กวนอิมเอาแล้วกี้เสิร์ฟมาสเต็กทั้งนั้นเลยเนี่ยผมกินสเต็กมาเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่เนื้อเหรอไม่ใช่เขาเรียกวัวขาเตี้ย